เขาให้
กินกันกินอยู่นะพี่น้องในวันกินได้ไง ต้มปลาคอ
อืมเอิ้นเพิ่นกินน้ำเลยไหมเพิ่นยังอยากเพิ่นซ้อมอยู่เนี่ย
มาเด้อกินข้าว <laughs> มาเด้อกินข้าวเที่ยงทำกันเนาะ
อืม
มัน
นางเบิ่งชลายอยู่
พ้นหากระยุดซะนี่เลยพี่น้อยสินั่งกับมันเปื้อนวะ
หืม เบิ่งกล้วย
ผู้
ปนนะ
เป็นโงนเมื่อทางบ้านเมื่อเครื่องข่อย
คุ้มไปละ
สิแก่ไปแก่มา
ปบผลได้เมื่อกี้นี่เด้บ่ชนผลบ่ตากะ เอ๊ะเอากระสอบ อ่าไม่ยัง
มกเฮ็ดขัวไก่น้อยใส่ไข่
หมกเห็ด โอ้โหโหพี่น้องเนาะ
หน่อไม้ต้ม ผลงานเมื่อวานนี้
หน่อไม้ต้มมันหวานพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ต้ายังอิ่มอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ากินตอนเก้าโมงนี่
ผู้อุตส่าห์ฟ้าวมาส่งเขาย่านว่าเพิ่นหิวข้าวซั่นดอก
ของเขาแห้งชิวะเนาะ
อ้าวเลยตอนแรกแล้วบ่ได้พังว่าสาวว่าอยู่ว่าแม่เฒ่าขึ้นมาแต่เพศแล้วก็สิอันมาส่งเขาอ่ะ
ว่าแรงไม่ได้สิมาว่ะเออมาเลยเอาข้าวมากินแน่ยันเผื่อแรงกันอยาก
เราแล้วหนึ่งได้ยินแต่แนวนี้
เอาเนาะ กบาลีได้ไหม
สวัสดี มาแล้วก็จมก่อนนะพี่น้องอุตส่าห์ฟ้าว
เลยเนาะ
เจ้ากะปิได้นี่จำดู
ดีแล้วเนาะ มีแนวกินในแห้งดีแล้ว
เจ้าเสียใจกับหาเลาะเฮ็ดก่อนเพื่อนสิมาเนาะ
อืมฮึ
กันบ่ให้มาส่งเขาอ่ะนะ
อืม
เจ้าว่าข่อยสิยอมบ่เมื่อยข่อยจะนี่แล้วข่อยสะเขาแล้วข่อยก็เมื่อเผื่อเจ้าอัน เมื่อนั้นรถแล้ว
อืม เขาให้
กินกันกินอยู่นะพี่น้องในวันกินได้ไง ต้มปลาคอ
อืมเอิ้นเพิ่นกินน้ำเลยไหมเพิ่นยังอยากเพิ่นซ้อมอยู่เนี่ย
มาเด้อกินข้าว <laughs> มาเด้อกินข้าวเที่ยงทำกันเนาะ
อืม
มัน
นางเบิ่งชลายอยู่
พ้นหากระยุดซะนี่เลยพี่น้อยสินั่งกับมันเปื้อนวะ
หืม เบิ่งกล้วย
ผู้
ปนนะ
เป็นโงนเมื่อทางบ้านเมื่อเครื่องข่อย
คุ้มไปละ
สิแก่ไปแก่มา
ปบผลได้เมื่อกี้นี่เด้บ่ชนผลบ่ตากะ เอ๊ะเอากระสอบมุงหลังคากับสด โอ้ว่ะ
คนก็พอดีเปียกเปื้อนแล้วก็แดด
ฮะมื้อนี้ก็ โจะตัดเข่าเนาะบ่าวจิตก็ จังใดได้จังให้ล่ะ กี้ว่าพากันเว้ากัน โอ้ยตัดรอบเช้ารอบแรงเฮาก็ไปงานว่ะนะ ได้เฮ็ดละบัด เอ้า เบิ่งรถเพื่อสิเมื่ออาบน้ำอาบในเพื่อสิไปงุมไปงานค่ำแล้วบ่จิได้จะได้เฮ็ดกัน กุ้มมือซะมือไปก็ไปมือหยุดก็หยุดเอาเป็นมือโลดว่ะ เพิ่นตัดเข่าว่าเพิ่นหรือว่าเพิ่นไปแล้วบ่ อ่าเนาะเนาะไป
หมูยำ
ทางมันห่มก่อนบ่ตาก็ได้ เด้พี่น้องเนาะผลงานหลังจากตัดแล้วก็ แตกโป่งอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่า บ่อนใด ใบมันถมลายมันก็บ่โป่ง บ่ตาเบิ่งนะถ้าว่าตัวในน้ำนั่น เว้ยพี่น้องเนาะวิดคันเบิดเลยได้
บ่ตะ พอได้บนนางกินผัก
เออคักอะไรสะบัดเนาะ โดดในน้ำนะโป่งไว้อยู่ กับใส่ผุยเด้ตัวนี้ใส่ผุยก็เพื่อผุยที่ป่วยเปื่อย เอาพี่น้องเนาะจังใดก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ทางใดก็เข้ามาเบิ่งมาส้มเป็นกำลังแห่งใจให้แน่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ
เปิดภาพมาได้ก็มีแต่กินนะท่าน
เอ้ยเนาะกินแล้ว มื้อนี้ก็
เอ้ามันจักโมงอะ
โอ้เนาะสิบสองโมงเลย ทีแรกนะพากันเว้ากันว่ามื้อนี้สิไปมั่งเฮือนนั่นว่า พอห้างลูกหาแล้วพี่น้องเนาะมั่งซอยกันว่าซั่น แอบบ่แซนยันไปแล้วมื้อนี้ แบบตัดแล้วบัดทีแรกสิบสองโมงยังบ่ได้เมื่อเฮือนเมื่อหยังอยู่
มันผัดใกล้สิแล้วเด้คันบ่เฮ็ดเลยผัดมันพี่กระเทินนะ
เออ เลยเอาอย่าได้วะมือใหม่ก่อน และไป ตุ่มโฮมกันอยู่บ้านพ่อห้างลูกหาบ้าน สั่งงานได้เมียนอกเมียน้อยบ่ได้เดียวนี้เนาะ
บ้าน บ้านหยังนั่นนะ
อู้ทางบ้าน อ่า คำปนอกปะเนทางบ้านประกอบประกล้วยพุ่น
อยู่ทางเมืองชนวะ
เออพุ่นแหละฮอดเมืองโซนพุ่นแหละ น้ำท่วมเบิดแล้วแถวนั้นแหละเนาะ พอเพิ่นปล่อยเขื่อนได้พี่น้อง เมื่อวานนี่เขาตึกก็เจ้าตึกปลาแซวซะอยู่ แห้งไหนทางนั้นน่ะทางทางนี้บ่แห้งทางนั้นนี่ป๊อโธ่ ตึกปลาแซวอยู่
พอไปหาหน่อไม้กับทวันเมื่อวานยังเปียก ผุนลิน
อือ ยันสามีกินเบิดปะ
อืมเราบอกขอกินมันปะเด้อเผื่อจะสิกินสามสี่โมงกระบุดวะ
บูดเลยอ่ะมัน
บอกเผื่อกินมันปะ
บูดเลยกิน
ถ้าบอกซื้อมาบ่อยากกิน
เฮ้ย มันบอกให้หาซื้อตรงยาง หาถุงมันมือมาให้กับบ่ซื้อเนาะ
บ่ซื้อแน่นบ่มีเนาะ ที่เขาคู่หันแท้คอยก็เขาแต่หันใหญ่หันเดียวเขาก็มาแล้ว
เจ้าเจ้า อ่า เพราะว่าถุงมือนั้นมักอยู่น้ำหันเวียด แต่ก็หันขายผุยเพราะว่าโอ้ยมือโอ้ยเจ้านี่นะยังยังเขียวอยู่เบิ่งว่ามันกินมือ
มาทงมืออันเผา
อืม เละมากเด้อพี่น้องน้องหน่อยได้แบกจากแลนเข้ามาอีกเด้อ ตัดอ่อนอ่อนอ่อนโคบโคบโคบมากับโป๊บอีกอะ พูดเบิดละทางวันพีนพูดกับบ่เรือดอกนั่นเจ้า
เครื่องข่อย
อืม
เฮ้ยมันแดดเลยสักเครื่อง วักสมุดใหม่
น้ำมันนี่ก็เบิด ไหวเบิดหลายแสนแต่เลยได้พี่น้องเนาะ
อืมเอาน้ำมันหัวใส่ให้รถเจ้าสามสิบเดือน
แล้วก็ผู้ รับเอาปุ๋ยป้ามาก่อน มื้ออื่นเด้อว่าที่ซื้อให้เพิ่น
สอบหนึ่งอ่ะ
เออ เพราะว่าหน้าให้ใหญ่ยังบ่ใส่เนาะ นี่ก็ยังบ่ทั่วหมดน่ะเลยเอามาใส่มันทั่วมื้ออื่นซื้อมาแทนเพิ่นบัด บัดอ่าเห็นแนวกินลูกสาวคือว่ายังหน่อยเดียวบ่มื้อเช้าแน่ เนาะ
ไปแล้ว ยังพันสิ้นเดือนสิ้นดาวซ้ำ
กุ้มบ่บ่เล็ก
เพราะว่าทางที่ไหนเป็นแก๊สใหญ่นะประมาณ
สอง
ไหลซองไม่รู้
อืม
แก๊สปลายมันบ่พอดอก
เอากล่องน้อยนี่ชื่อซองแล้วจัก
กล่องหนึ่ง
เอาประตูเดือนก่อนเด้มันก็ยังขีกเหลือไว้อยู่กล่องหนึ่งฮะ
เอานี่น่ะจีว่าก็สิเบิดเงินเพิ่นออกก็ซ้ำว่ากล่องน้อยนะสองกล่องใหญ่นะหนึ่ง
บ่กล่องกล่องกล่องน้อยสองบ่กุ้มดอกชื่อกล่องหนึ่งนี่เพื่อฮอดวันที่ยี่สิบสี่บ่บ่พอ
อืม
เพราะว่ากล่องหนึ่งได้โลดได้แต่สี่มื้อกล่องหนึ่งสี่มื้อห้ามื้อเท่านั้นกล่องน้อยนะ เบิด
เขาว่าไหลเดือนหนึ่งอ่ะเราจะนมนะสองกล่องใหญ่นะ
อืม
เบิดก็คือกันนะสองถุงใหญ่
ก็แรกก็ประมาณ ล้าน
ล้าน
ล้านสองล้านนะ
เฉพาะแต่นม
อ่า อันนี้คือ สำหรับในการ
ว่าฉันคลิปอาบน้ำมดยังไม่ได้เข่าฮอซิโน่น่ะแม่มาให้แต่หน้าอาทิตย์นี้นะ
ลูกกิน อ้าเดี๋ยวว่า
มาหาเอิ้งมันก็ยังบ่ได้เข่าฮอต
ได้ว่ามีคนเพิ่นก็แซวว่าคือบ่เอาอีกผู้สองโอ้ยยาแล้วว่าตาเนาะไหวแล้วว่าท่าน
ผู้เดียวเลยยังบ่รอดเลย
อืม เอาจับมาได้ไหมเนาะเออได้แล้ว บ่ไหวแล้วพี่น้อง
เฮ็ดนี่นะ มาเห็ดน้ำเขาแน่มาหาเฮ็ดแน่ยังบ่ได้เข้าซิโน่บ่ได้เข้าบ้านเขาเมืองน้ำเพิ่นติ
อืมพุ่นละ ตกแรงปีหน้าพุ่นละพี่น้องเนาะเพิ่นครบสองปีพุ่นละ
เฮ็ดหยัง
สิเปลี่ยนนม อ่าป่องเอาบัด มันก็แรงเอา
อืม ถามเพื่อพูดเพื่อกินนะเอ้ยมื้อนี้ก็กินข้าวได้กินสามคาบกันกับเฮา
เพราะว่า
ไปกินบ่หลาย
พอพอสองปีสามปีแล้วเฮาเฮาอยากกินนมชงของ
ถ้าผู้เพิ่นกินนมอันนั้นได้อะ พอให้กำไรสับไอ้
ได้
กำลังสับเพิ่นถึงตัวนมอันกล่องให้คิวรถนะ นมให้คิวก็คืองัวแดงถ้าเพิ่นนี่ผัดพิษกับนมงัวแดงนะกินมาเจ็บท้อง
โอ้ยไปกินก็คือกันมันบ่เรื่อง พุ่นแล้วประมาณ
ปีไปเขาสองปีนะกินอันนมกล่องได้แล้ว
มัน
นี่เพิ่นยังได้ส่งอยู่
สิใหญ่ทำใดก็ก็คือเก่าเพราะว่าเด็กน้อยน่ะเพราะมันลืมกินไปสิ พุ่นแล้วพอเพิ่นเจ็บท้องไปก็ประมาณ ทิศทิศปลายก็เริ่มเริ่มคุ้นชินแล้วบัดนี้ อ่ามันปรับเข้ากับตัวนั้นได้แล้วมันก็ได้ดอก เพราะว่าโหเนาะเคยกินนมชงตลอดมาเปลี่ยนรสนี่ห้อย เจ็บแท้ใด
บัดบัดเล็กตะซอยผัดบ่เป็นหยังติ
บ่ยเป็นคือกันบัดนี้อยากเป็น
ขึ้นกับช่วง เอาช่วงนั้นกินเล็กตะซอยนำ
อืมมันเป็นเป็นอยู่ มันตื่นนะ
เพราะไม่ว่าคันกินนมกล่องก็อยากกินแบบตัวหลากหลายปนกันหั้นนะ จึงบ่เลือกรสชาตินมเลย มักไหม้หวานจืดรวมมิตรเลย
เอาแต่ว่าเขาสิให้กินแบบเป็นลากกะลีบัดเขาเจ้าบัดเปิ้นแบบบ่ให้แนะนำตัวที่มีน้ำตาลเด้กินมีน้ำตาลเพื่อใหญ่ไปด้วยนะเจ้า
หัวแดงอะไรตัวมันจืด
อืม
เอโซหกให้คิ้วพอนะ ปะฝนตัวนะเฮารักบ่ได้ดอกมันราคาสูง เป็นไงเผ็ดบ่
แบบบ่เผ็ดแซ่บ
อืมเจียวกะปิ เจียวกับกับหน่อไม้ต้ม
อือหือ
คันคันเขาไปผู้เดียวจะบ่ได้กินหน่อไม้ต้มนะเขาจะถิ่มมาอยู่ให้หน้า
อืม
อันนี้ได้เมียบ่เบียดได้อันหามให้นี่กะ
ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่
ข่อยคอนบ่เป็นเนาะข่อยหาข่อยเจ็บปากข่อยก็ได้แต่หิวนะ
ว้าครับอิ่ม พี่อ้ายเพิ่นยังขาดยังไถอยู่ มันคือแบบ เพิ่นคาดเพิ่นไถไว้เช้าเนี่ยแล้วแล้วไป เขาละสาวก็ลงไป นั่นก็หุ่มช่วยกันหลายคน
มันก็มาไหมล่ะ
หืม
มันก็มาไหมล่ะ
เอาเก้าโมงว่าจัง นั่นนาธงที่เพิ่นยังบ่ตัดเนาะพี่น้องเนาะ
มาเมื่อเช้าไปอยู่เลย
แท้จริงนะมื้อนี้มาแต่เช้าอยู่แต่ว่า มาบัดพอดีว่าเพิ่นล้มงัวพี่น้องเนาะถ้าบอกเลยว่าเอ้า ลาบชิ้นคั่วงัวก่อนว่ะ ฮะ แหลมแล้วใช่ป่ะ
อืมน้ำลงห้องกินข้าวเบิด
อย่ามันมันจัง อ่าจางลงอีกกัน เอ้าให้ชาวมีเพิ่นกินข้าวแล้วจัง ให้ เพิ่นพาเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะผลงานที่ตัดไว้พี่น้องเอ้ย แต่อยู่ลำไห้นานี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะงามแล้วบ่ตาลงไปเบิ่งอยู่เพราะว่าใส่ปุ๋ยเขียวทึมอยู่ นี่ก็ ฝนตกลิ้น ฝนตกลิ้นกะเพิ่นเป็นสาวเพิ่นใกล้สิมานแล้วก็จัง สิมาผิวๆปุ๋ยหมากใช่แบบนี้ พอเพิ่นมีหมากมีผลน้ำมูแน่พี่น้องเอ้ย พอเห็ดบ่เสียเหือเสียแห้งปานใด <sighs> ฮะไว้ให้สามีเพิ่นพาเลาะเนาะพี่น้องเนาะ
ตัดภาพนี้บัดนี้กับมืดกำดำเขียวมีแล้วเนาะพี่น้อง ฝนสิมาห้ำอีกแล้ว ช่วงนี้ฝนตกทุกมื้อเนาะ บางมื้อก็รินหมดมื้อเลยมื้อนี้หากะวะไปเนี่ย แต่ก็เที่ยวตกเที่ยวอ่าหยุดแบบนี้แหละเนาะ มาเขี่ยข้าวให้เพิ่นต่อวะหลังจากที่กินข้าวแล้ว เพราะมื้อวานนี้ ไปหาเห็ดหาหน่อไม้ก็เลยบ่ได้มาเขี่ยให้เพิ่น คันบ่เคลียร์ผัดยันเพิ่นโป่งยากเพิ่นว่าก็เลยอ่ะเคลียร์เอาให้ซะ จึงขึ้นไว ตัวใดบอนใดมันห่างแล้วก็บ่เคลียร์นะพี่น้องเคลียร์แต่บอนมัน ปกไว้เป็นทีๆ พอบ่ให้มันอันนั้นยอดเพิ่น โอ้ไม่ปิ้งไม่หีบตั้งแต่ เพิ่นติดภาคทวิต เอามาปิ้งไว้กับบ่อยู่ตรงนั้นพี่น้อง เสียงผลมาแล้วพี่น้อง มาแต่ทางบันใหญ่พี่น้องทางมันโคกใหญ่หูมืดตึบเตยอยู่ ถ้าคนมาก็เพ่นก่อนแล้วเนาะ แถวนี้ใครอยู่ใบบ่หลายปานใด ถ้าแถวทางกลางนะใบหลายแฮง เขี่ยแต่บนมันอันนี้แห้งนี่ล่ะ คาดว่าเมาตัดเบิดมือกะ เพื่อสิได้ครึ่งหนึ่งพี่น้อง เบิ่งคือบ่หลายปานใดแต่บัดไปตัดแล้วโอ้เพื่อเพิ่นสิแล้ว ตั้งแต่ตัดมานี่มันสามมื้อนี้นะบ่ มาตัดทางเขาอันยอดน้ำแล้วก็ขึ้นมาตัดเขาหวานเนาะ จนไกลหัวก็เขี่ยวไปหัวเลยแล้วกัน ตัวที่ตัดก่อนมื้อน่ะปงขึ้นยาวกว่าหมู่ ถึงบ่เขี่ยเพิ่นก็ขึ้นได้อยู่แต่บ่ตาเพิ่นว่าอยากให้มัน ขึ้นง่ายว่ะขึ้นมาจึงใบบ่กุด โอ้ฝนหยิบเลยพี่น้อง ฝนมาแล้วเนาะ ชงสิตกแห้งอยู่เด้เนี่ย หามาเลยพี่น้องเอ้ยปบฝนก่อนเด้อเนาะ มาแล้วมาแล้วหาสนโฮมโพพี่น้อง หมดเพิ่นมาค่ะแล่นมาแล้วก็แล่นกายได้เพิ่นก็ได้ ปบฝนกับพี่น้องไปหาคันจ้องอยู่รถไถอยู่อันเนินพุ่นละเนาะ มาต่อเนาะพี่น้อง เมื่อกี้ปบฝนแต่ตอนนี้ฝนยังบ่ทันมาฮอดปานใดก็เลย มา เคลียร์เขาต่อกันเนาะ อ๋อเสียงฝนบางทีก็ไปเป็นผายแบบว่าแนมเห็นคือสิฮอดบางทีก็บ่ฮอดเลยนะคะ พอดีแบบหงิดๆ คือเห็ดแท้เนาะอืมเห็ดก้นถังบ่ กินเห็ดเปลือกไม่ต้องกินได้เราเป็นลายเนาะ ได้ยินแต่เสียงอ่าฝนตกดังชัดๆอยู่แต่ยังมาบ่ฮอดเนาะเสียงเขาลงไปโอ้อยู่บ้านโคกใหญ่แห้งขนาดพี่น้องอ๋อแนมเห็นอยู่เนาะแต่ยังมาบ่ฮอดหรือว่าเพิ่นไปเป็นพายบ่บ้านใหญ่กับบ้านน้อยความห้วยอันเดียวอันบ่ได้ไกลปานใดเนาะพี่น้องแนมเห็นหลังคาบ้านกันอยู่ ตกอยู่พุ่นก็ได้เด้อเนาะบ่ต้องมาทางนี้ก็ได้ <laughs> อยากตัดข้าวให้มันแล้วแล้วได้มาแล้วก็ถ้าฝนตกก็เที่ยวตัดเที่ยวหยุดอยู่บ่อนใดมันอันนี้แห้งกระสะพุ่นเนาะพี่น้องพอเพิ่นบ่เป็นก้นอันพอเพิ่นบ่เป็นก้อน เป็นก้อนผัดปกกระเดาเพื่อเพิ่นสิขึ้นได้ ใบกูดเบิดอืมฝนนะพี่น้องแนมเห็นอยู่เนาะแต่ยังมาบ่ฮอดมันจะลมเพิ่นมาบางทีก็อาจจะตกแถวอ่าบ้านพีนนี่เนาะน่าสิแห้งอยู่แถวบ้านสามีเองได้ยินแต่เสียงเพิ่นแต่บ่ทันมา เสียงฝนก็ดังๆพี่น้องโอ้ทางนั้นคือดังแฮงแต่พี่น้องคือแม่เป็นคนที่ย้านเสียงฟ้าดังเสียงฟ้าอันฟ้าแบบเหลื่อมนะถ้าเสียงฟ้าดังนี่บ่อยากอยู่กลางเดินบ่อยากที่แบบออกจากเรือนเลยอะฝนนี่สิตกแฮงจะแม่ก็ตกคะแนนมันจะดังเนาะอืมมาฮอดเลยได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้นะปกก่อนเนาะบัดนี้เดี๋ยวเปิดภาพมาเปิดคลึงคลึงอยู่เนาะอันนี้ก็นั่งกระจอดกอดเสาเทียงอยู่เนาะนี่ก็
ลบผลพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาชนฝนอยู่คอกขี้งัว <laughs> ฝนตอนนี้มันแห้งเนี่ยก็เลยอยู่ได้เนาะ
ลุกนะ บ่แล้วก็เนาะผู้ใดก็บ่ชวนลงให้นุ่มให้หน้าเพียงจนแห้งเบิด
มันกระแดงมาเลย
โอ้ยแต่สิได้ท่านก็ชวนลงให้หน้าสะลงทำนี่โอ้ยใบเขียวคือแล้วส่วนลงตอนนี้ก็ยังทันอยู่ปีลงไปน้ำ
ขี้งัวแห้ง ฝนฮากะวะเนาะพี่น้อง
ไหลไปหน้าบ่ล่ะ
อยู่นี่ฝนถอกลงอะ
บ่อ่ามื้อเช้านี่แดดได้พี่น้องเนาะ
แดดแห้งแล้วฉันก็บ่ซักเครื่องแล้ว
มื้อเช้านี่แดด ยังได้คลิปใหม่บ่นี่
เอาแล้วอันเก่าแล้ว
เอาเนาะโดยสบายดีเด้อจังได๋
ฮะ
มันบ่ฮอดยี่สิบ สามสิบนาทีแล้วบ่ซั่น
สิฮอดยังจะบอกว่าอีกอันสิบปลายนาทีสิบปลายที่ฮอดลงไปสวนบ่พอหานาทีฝนก็มาแล้วข้อยก็ปบเลยนั่นน่ะ
อืม ว่าบ่พี่นะ <laughs> ชนผ้าชนผลก่อนซั่น
คลิปเก่าจะกินอันข่อยกินข้าวแล้ว
บ่ พอพี่อ้ายบ่ยอมพี่อ้ายผู้ไถนาอยู่แม่
ข่อยบ่กล้าข่อยข่อยฝนตกฟ้าแตกอยู่กลางเดินเนี่ย
อืม
แต่ผมไม่ยังมาชนเขามาชนเทียงห่างพี่ว่า
เพิ่นก็บ่แนะนำเด้พี่น้องเนาะยามฟ้าลงฝนตกหรือว่าแดดเพิ่นก็บ่แนะนำดอกแต่ว่าใครแน่แต่ว่ามันตกเรื่อยแล้วแต่แบบฝนฝนเข้าไม้ป่ามันนะแล้วก็คือว่า ผ้าผ้าไม้ปนไม้นี่
ผ้าพรมมาน่ะแตกแห้งน่ะย่าน
เพิ่นเพิ่นบ่อยากให้เฮ็ดเนาะ
นี่ก็ตกโดนอยู่แต่บัดเปี้ยงมาบัดได้ก็โยก ใจสั่นเลยเนาะข่อยก็
อือฮึ โอ้ยนี่ก็แหละมันบาดจักหน่อยสิออกไปก่อนเพราะว่า มันก็ดีแหละโคบไปโคบมาเนี่ยพี่น้องเนาะ เถียงจักมื้อใดแล้วมันสิปลิวลงพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมันเริ่มว่า
เฮ็ดไว้นี่ก็ห้อย หลายปีเลย
มันคาจะไปหมดยังแต่โตอันอยู่ในโตเทียงไปเนาะอันนี้พักกันนั่งอยู่ตารางนะ
เพราะแล้วก็อันปี เถียงนี่บ่แม่นฮอดห้าปีหกปีแล้วบ่พี่น้องเนาะตั้งแต่อัน ลูกป้าเพิ่นมาเฮ็ดนาพี่น้องเนาะเพิ่นมา อ่าปลูกใช้ แต่กี้เถียงเถียงดั้งเดิมเลยก็อยู่อยู่อยู่บนรถไถหันพี่น้องเนาะอยู่บนรถไถหันตะกี้มันสิมีต้นมักซิดา
เทศมักลำไยเลยพี่น้อง
มีมีเถียงนะ
ก็หมักกะทัน
แม่นต้นมักกะทัน มันเดี๋ยวนี้ย้ายขึ้นไป ต่อไปนี่แหละพี่น้องเนาะถ้าว่าปลุกเถียงปลุกหยังลีก็ขึ้นมาปลุกข้างโน้นโคกพุ่นละ มันมันมัน บ่เปื้อนไง อุ้ยแฮ ถ้าได้อีกจัก อ่าแปดพันพี่น้องเอ้ย ได้อีกจักแปดพันน่ะแปน เพราะว่า ดอนนี้แปดพันดอนนั้นแปดพันเนาะเป็นว่าน้ำข่อยนะ
กว่าคนละครึ่ง
แม่ ทั้งเบิดหมื่นหกนะพี่น้องเนาะเพิ่นได้
ครึ่งก็ทั้งนั้นมันกว้างกว่าทั้งนี้มันแคบได้กกไม้กับใบลายอีก
เพิ่นมาภูมิคลอง พี่ง้อมสันภูมิคลอง
หักหักยอมหับว่าน้ำนี่แหละเป็นภูมิมาเรียนหรอ
อืม
มันสิยากนำด้วยแฮะ
เพิ่นเพิ่นนับอุ้มเลยภูมิคลองมีหลายอุ้มเลยพี่น้อง
อุ่มกับเครือ
อืม แต่ว่าปาร์ตี้อยู่ชื่อเพิ่นมาย่านภูมิคลองแหละ มันดันเข้าไปมันถ่วมรถเพิ่นน่ะ นะแต่ภูมิคลองก็ดีเด้แต่ว่าเขาทาง พืชมันแล้วนะเอาเตียงเขาไปตั้งไว้อย่างโอ้คักคือกัน
หึน้ำเกาะหัว
อืมมันยองคักคือทางทำเขาสร้าง พืชมันจะคักนะโอ้ยปลูกเปให้ นอนฉิวปากเลยพี่น้อง
อืมข่อยเข้าหาอันขุดรอหาเห็ดบันไดเกาะหัวข่อยพุ่นระเบิด
อืม
บาดมันนำมือนี่
สามีว่าเป็นหยังกินหมากลำไยคือซบดูดไปละลองเฮ็ดซบบ้ำเบิ้งว่า อ่ามันบุญได้เหรอ
<laughs> กินแล้วเรื่องต้องเห็นจบโดนเหรอมันบ่โดนมันก็บ่นในบ่ได้หรอก
อืม กินมาข้อบางอย่างบางเงี้ยวบางอย่างเพื่อนแนวแนวมันบุญ
บางแงวข่อยบ่บ่นข่อยกลืนมาได้กับมาขอ
นี่แนวมันบุญเนาะต้องเอาแถวยิงทางบุญ
<laughs> คือลูกสาวจะหยำเขาเอาแขวทั้งหน้าหยำ
อืม น้องมินนี่เพิ่น
เฮ็ดอัน
และ
พังแม่แม่เอ้ยข้างเยินดังแปรๆซะ
อ่าแขวเพิ่นนี่ออกก้อนหมู่พี่น้องออกไวแต่บัดพอออกแล้วบัดนานโป่งบัดนานออกอีก
นานนานออกต่อเลย
อืมออกไปทางหน้า แต่ทางข้างทางอย่างนานออก
ทางทางหลุมนะคะก็เล่มที่สามฮะก็พ่นขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
บัด อ่ะ บัด
สองเล่มแต่ตั้งแต่หกเดือน
บัดผู้ออกกับหลังบัดเต็มปากไว้แล้วเออ เนาะ เสียไก่ อ่ะ
ไก่แล้วมันปบฝนกันนี่ก็แล่นบินตะตาดไปเนาะ
เออเนาะ เงียบเงียบเงียบอยู่พี่น้อง นี่แหละพี่น้องเนาะอ่านาบ่ตากะ พูดเท่าแม่เพิ่นก็คารักอันนี้ขึ้นมานี้พี่น้องคารักอันนี้ภาคไปพุ่น พูดเท่าแม่
พูดเฮาได้เป็น
แล้วก็
อ่าดอนเนาะซื้อซื้อเพิ่นแบบเป็นป่าเลยนะซื้อป่าเลยนะได้ไหนาสองไหหนึ่ง
แม่ อ่าพูดพูดมอต้าชื่อนี่นะพูดภาคพูด เลยพอแดดมันอยู่เทิงพูดพุ่นเนาะ แดดเด้ อันนี้นะมันเป็นพูดของเท่าแม่นี่พูดบ่ต้าชื่อนำแต่ก็สรุป เท่าแม่ก็เลยปั่นทั้งนี้ให้พี่น้องเนาะ ปั่นทั้งนี้ให้ กี้ก็คิดน้อยคิดใหญ่อยู่ได้เพราะว่ากี้ว่า เอื้อยเอื้อยเพิ่นสิเอาธงนี่เนาะ ผู้เพิ่นมาถ่ายเฮ็ดเนี่ยเพราะว่าเพิ่นเพิ่นมักอยู่พี่ นี่แหละทำแม่จังว่าเฮ้ยเฮ็ดจังไดเนาะว่านะแต่ว่าสิให้ผู้นั้นบัดหน้าบ่ตาบัดอยู่นี่นำสินะ ก็เลยว่าเอ้า ผู้นั้นแหละก็เอาอยู่พูด มันนี่แหละมันติดกันแล้วก็ให้บ่ตาอยู่นี่เนาะ อ่า
สรุปตัวเดินนี่ก็ของเฮาแม่ตั้งแต่ ทางลงไปคือกันกับของเฮาเลยบ่
เออเฮือนเบิดแล้วก็พี่เลยมันแม่ก็พี่กันแหละ
ตั้งแต่หน้าทางเลยติ
เออมันแหลมๆนี่นะ อ่าหน้าแต่ละคนนั่น
เอามัน
มันแหลมๆขึ้นมา
บัดคืออันนี้ว่าเทียงหญ้ากันนี่เป็นดินอันปีพูดหนึ่งแล้วดินมันคาได้บัดนี้
ไหน
คารักอันน่ะบ่ ไอ้ตัวว่าตั้งแต่แหลมลงไปฮอดพุ่นนะ
อันนี้นี่เด้ออ่าค่าค่ารักยังไงนี่ค่ารักยังไงขึ้นไปอันกกเชือกหั่นพูดหนึ่ง
อือฮึ
บัดนี้ค่ารักอันนี้ลงมาอันนี่เด้อันนี้รักอันนี้รักเชิงกกเชือกนี่พูดหนึ่ง
อืม อือฮึ
อ่าเห็นป่ะ มันนานมันสามพูดสี่สี่พูดนะ นา พิมพาเนาะนาประกันนาทะเมนาพะผู้อยู่นี่นะได้ผู้ละให้ตามๆขึ้นมานี่เห็นป่ะเชิงกกทมนี่
อืม
เชิงกกทมลงอ่าขึ้นไปนี่
แถวเดียวยาวเลย
เออ
นาไหเดียว อันนาแถวเดียวนะ
แมนได้ผู้ละให้ แมนได้ผู้ละให้คือเท่าแม่กัน เชิงกกเชือกเชิงกกเชือก อ่าเชิงกกเชือกรับไปใช้กับหัวเฮาแถวนั้นพู้นแล้ว ลงไปหัน
อืม แต่พอคืออันของ
พูนกกนั่นยังเป็นอีกพูดนึงเลยนะ
เห็นอัน สาวแอนเพิ่นมาหว่านแต่ตัวนี้เนาะบัดตัวนี้ก็คงมาพิมพ์ห้านี่สองสามแถวนี่
แมน
ผู้ละแถวเนาะนาก็แต่ว่ามันสิยาว
แล้วก็ให้หน้าเฮือนี่ก็ยังเป็นของ อีกพูดนึงอยู่เลยว่าของทาแม่นั่นค่าเฮือนรถไถนั่นเด้เห็นเห็นบ่หลักมันถึงนั้น
อืม
เออเห็นบ่ค่าเฮือนรถไถมันได้ครึ่งนึงนะอะไร
<laughs> แบบว่า ลวงกว้างนี่แคบแฮงแต่ว่าสิลวงยาวนี่ยาว
ยาว
แต่แต่ลวงกว้างนี่แคบแฮง
อืม
สำว่าล้มคือเนี่ยล้มกับโตรถไถสองรถไถซื่อน่ะ
เอาได้ผู้ละให้เหรอจะว่าแบบซี่นะนี่
นั่นแหละว่ากระจอดรถไถก็ได้สองคันนึงอะ
ถ้า ถ้ามันขึ้นมาพี่น่ะบ่ถือผู้ละให้หน้ามันแหลมเด้พี่น้องเนาะหน้ามันเวอเพิ่นเอิ้นหน้าถงเงิน ว่าแล้วก็หน้าซบหมูนะ ซบหมูมันแหลมๆมันมันจ่องมาสิเลยเสลียงเสลียงขึ้นมา คิดว่าทางพุ่นนั่น กว้างเนาะทางนี้น่ะมีแต่สิบสี่โยกนึงบ่อย่างเนาะ สิบกว่าโยกนี่แหละหอม
จักรู้แต่ว่าทางกว้างมันน่ะหอมแฮงเท่าแต่ลวงยาวนั่นยาว
อืม แต่ว่าใบตาดินนั้นเฮ็ดเป็นของไผของมันเบิดแล้วพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นว่าเพิ่น
เฮ็ดแต่ปีกายนี่ปีนี้ยังบ่ออกอยู่
โอ้จากยามใดพี่น้องเอ้ย จากยามใดเพิ่นจะได้
เฮาโลดบ่มีใบตาดินมีแต่ใบซื้อขายซื่อ
อืม
ใบมอบกรรมสิทธิ์เท่านั้นแหละ
เออบัดนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดใบขอบทองให้เบิดผู้คนนั่นแหละพี่น้องเนาะ
เฮ็ดเบิดอยู่ดอกแต่คือเราไปเฮ็ดตั้งแต่ปีกายยังบ่ได้ได้
บ่มีไผได้จักคนหยังวะเฒ่าพู้นแหล้วเพิ่นออกมาให้พู้นแหล้ว
จักยามใด
อยากยามใดถ้าเพิ่นอยากได้เงินเฮาอีกพู้นแหล้วเพิ่นจั่งสิ
คืออันคือของท่าแม่เซ็นให้เจ้านี่ก็จักในไสหลักฐานได้แต่ว่าเซ็นอยู่ปึ้มเขาพู้นแหละนำเราบ่มีอะ
อ่า อืม บ่มี
เราบ่มีหยังเว้าแต่ว่าเออแบ่งให้ลูกอยู่แต่มันบ่มีหยัง
ปัจจุบันนี้ก็ บ่มีกันเลยพี่น้องเนาะ
เพราะว่าเอกสารเขาบ่ทันออกหยังให้
ก็ม้อยอยู่ อ่าแต่ว่า ไผดอกเพิ่นไปเอาแล้วยามเพิ่นอยากได้เงินเพิ่นก็เด้อเอาเงินมาเสียอีกเด้อแหละ
มีแต่เสียแต่ดินแต่ละปีหั้นแหละ
อ่า
เสียค่าดิน
ปีนี้ปีนี้เสียให้แล้ว ให้แล้วบ่ปีเนาะหรือว่าไผน้อเสีย
อ้าวว่าเราเสียตอนนั้นจักล้านเกาะ
ใช่นั่นเสียใบตาดินพู้นนะว่า
บ่
ดินนานะแต่ละปีเพิ่นก็สิเก็บนั่นแหละ เพิ่นเอิ้นใบ เก็บค่าภาษีที่ดอกที่ดินนี่แหล้ว รถไถรถหยังก็ได้เก็บบ่ได้พี่น้องเนาะ
เก็บภาษีดินนาดินเรือนดินต่างหากหั้นแหละ
รถไถรถจักรอิหยังมีเบิดพี่น้องเนาะเออ
ดินปลูกสร้าง
เอาไปไปฝนเช้าเลยจังใดก็ขอบมกขอบใจละลายเนาะพี่น้องเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยเอาท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
อืม โดยสบายดี